แมนยูไนเต็ดกำลังจะเดินเกมใหญ่เตรียมยื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แถมยังแนบโจชัว เซิร์กซีไปให้นาโปลีเพื่อปิดดีลวิคเตอร์ โอซิมเฮนมาล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เซิร์กซีเองเพิ่งย้ายจากโบโลญญามาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวถึง สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์แถมเปิดตัวได้สวยยิงประตูได้ตั้งแต่นัดแรกกับฟูแล่มแต่หลังจากนั้นดันฟอร์มฝืดยิงเพิ่มไม่ได้อีกเลย พอรูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมก็ยิ่งมีข่าวลือเรื่องอนาคตของเซิร์กซีเพราะกุนซือชาวโปรตุเกสดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาเท่าไหร่ ล่าสุดไอเอลเมอร์ทีโนรายงานว่ายูไนเต็ดจะลองแนบเซิร์กซีเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอให้นาโปลีเพื่อดึงโอซิมเฮนมาร่วมทีมแม้ค่าฉีกสัญญาของดาวยิงไนจีเรียจะอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านปอนด์สำหรับทีมต่างลีกแต่ยูไนเต็ดมั่นใจว่าดีลนี้จบได้ในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกเซิร์กซี แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ